นี่เหมียวช้างตอนนี้พี่นิวได้ชื่อแล้วนะฮะชื่ออะไรเหรอคะพี่นิวเอ้าก็ชื่อเบบี้มีของเราอีกเจ็ดตัวไงเล่าว้าวดีเลยฮะไม่ทราบว่าใครเป็นคนตั้งให้เหรอคะพี่นิวเดี๋ยวพี่นิวไปเฉลยแล้วกันนะแต่ว่าพี่นิวได้ชื่อมาครบทั้งเจ็ดตัวแล้วโอ้โหดีเลยฮะผมอยากรู้ชื่อเลยฮะว่าชื่ออะไรบ้างเย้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  โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยยูฮูฮ่าเดี๋ยวขอแช่น้ำก่อนแล้วกันนะสบายใจจังเลย สวัสดีค่ะยูฮูกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะใน Meep City นั่นเองของในเกม Roblox นะคะ วันนี้นิวก็จะมาเฉลยชื่อนะคะของ Baby Meep ทั้ง เจ็ด ตัวนะคะ ที่นิวได้เพิ่งรับเลี้ยงมาใหม่นั่นเองนะคะตอนนี้นิวก็จะมาเฉลยในกันนะคะ แล้วนิวก็จะมาบอกว่านิวได้เลือกของใครไว้นะคะ โดยการที่นิวเลือกเนี่ยนิวได้เลือกจากการที่มีคนกดไลค์คอมเมนต์มากที่สุดนั่นเองโอเค เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเลยแล้วกันนะว่าจะมีชื่ออะไรกันบ้างยูฮูแล้วก็วันนี้นะคะนิวก็พิเศษก็คือนิวจะมาเปิดเทคภายในบ้านนั่นเองอโยอโยอโย วันนี้เราก็จะมา dance กันเองนั่นเองนะคะที่บ้านของนิวนั่นเองเราก็จะไปทำการอ่าบอกชื่อกันก่อนละกันนะว่าเบบี้มีของนิวเนี่ยทั้งเจ็ดตัวมีชื่ออะไรกันบ้างไปเลยชา โอเคเดี๋ยวนิวจะเข้าไปในบ้านในห้องของมีฟกันนะเดี๋ยวนิวก็จะไปบอกว่ามันมีชื่ออะไรกันบ้างนี่ค่ะอย่าง part ที่แล้วนะคะนิวได้อ่าทำห้องไว้นะคะเป็นห้องเอ่อผู้หญิงกับผู้ชายอันนี้ก็จะเป็นห้องของผู้ชายนั่นเองโอเคเดี๋ยวนิวจะมาบอกเลยแล้วกันนะว่าตัวแรกเนี่ยชื่ออะไรกันค่ะวันนี้นิวก็อ่ะโอเคจะมาบอกชื่อกันนะอย่างตัวแรกนี้นะคะได้มาจากน้องแทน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  น้องคนนี้แหละค่ะอภิชยาเลิฟลาโฟรานะคะพี่นิวเอ่อพูดถูกหรือเปล่า <laughs> ชื่อนี้หรือเปล่าอภิชยาเลิฟลาโฟรานะคะอ่าถ้าเกิดเป็นเจ้าของอ่าชื่อนะคะก็มาคอมเมนต์ด้วยนะคะโอเคก็ชื่อแรกนะคะของผู้ชายนะคะน้องอภิชยาได้ตั้งว่าอ่ะเดี๋ยวนี้ให้ตั้งตัวนี้ว่าชื่อนนนี่นั่นเองนะคะยู ตัวนี้ชื่อนนนี่นะคะเพราะว่าน้องอภิชยาได้ตั้งไว้นั่นเองอ่ะตัวที่สองคือตัวนี้นั่นเองนะคะตัวสีแดงนะคะตัวสีแดงเนี่ยนิวขอตั้งชื่อว่านินจาละกันนะโอ้โหเฮ้ยพี่นิวค่ะชื่อเท่มากเลยค่ะนินจาว้าวทำไมพี่นิวไม่ตั้งชื่อผมอย่างนี้บ้างล่ะคะโอ้ชื่อเหมียวชาร์กดีแล้วเหมียวชาร์กเหมาะกับตัวดีอ่าตัวนี้ก็ชื่อนินจานะคะตัวต่อมานะคะคือตัวสีเขียวตัวนี้นั่นเองตัวสีเขียวตัวนี้นิวขอตั้งชื่ออ่าน้องอภิชยาตั้งชื่อมาว่าแนสซี่นั่นเองนะคะโอ้โห ชื่อแบบว่าออกแนวผู้หญิงหน่อย <laughs> แต่ว่าก็น่ารักดีนะคะถ้าเกิดจะเป็นชื่อของผู้ชายมานะคะก็เป็นชื่อของตัวนี้นั่นเองนะคะเป็นตัวสีฟ้าเหมือนกันนะคะน้องอภิชยาก็ตั้งชื่อมาว่าแน็กกี้นั่นเองนะคะโอ้โหชื่อนี้น่ารักมากๆเลยนะคะชื่อว่าแน็กกี้นะคะอ่าโอเคตอนนี้เราก็ได้ตั้งชื่อเด็กผู้ชายกันไปหมดแล้วนะคะทั้งสี่ตัวด้วยกันเดี๋ยวนิวเนี่ยจะไปตั้งชื่อของเด็กผู้หญิงแล้วกันนะคะโอเคไปอ่าห้องของเด็กผู้หญิงก็จะมีอยู่ด้วยกันสามตัวนะคะ ก็น้องอภิชยาเนี่ยได้ตั้งชื่อของตัวแรกมานะคะ เดี๋ยวนิวเนี่ยให้ตัวแรกชื่อว่านาซิซ่านั่นเองนะคะ อันนี้โอ้โหชื่อนี้เพราะมากเลยนะคะ โอเคก็ถือว่าเป็นชื่อที่แบบว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์นะ <laughs> ชื่อนี้ก็เพราะดีนะคะ ต่อมานะคะเป็นตัวสีเขียว ตัวสีเขียวตัวนี้นิวขออ่าเอาชื่อของน้องอภิชยามาตั้งว่า ชื่อน้องนีน่านะคะ ตัวสีเขียวชื่อว่าน้องนีน่านั่นเองนะ ตัวสุดท้ายของเรานั่นเองนะคะ ตัวสุดท้ายคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสีชมพูใช่ไหมคะ แล้วก็นิวก็ว่ามันน่าจะเหมาะกับชื่อนี้นะที่น้องอภิชยาตั้งมานั่นเอง ตัวนี้นิวขอเรียกว่านิกกี้นั่นเองนะคะ โอ้โห ชื่อคล้ายผู้ชายกับตัวที่ชื่อนักกี้เลยนะ แต่ว่านิกแค่เปลี่ยนเป็นนิกกี้นะ ก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็โอเค ตอนนี้นิวก็ได้บอกไปทั้งหมด เจ็ด ตัวแล้วนะคะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนจำไม่ได้ว่าตัวไหนชื่ออะไรเนี่ยก็ให้วนกลับไปดูนะ <laughs> เพราะว่ามีด้วยกันเจ็ดตัวก็อาจจะจำชื่อยากสักหน่อย แต่ว่าทุกตัวเนี่ยมีชื่อนำหน้าด้วยนอหนู <laughs> นอหนูทั้งหมดเลยอ่ะอ่ะโอเคค่ะ นิวก็ได้ตั้งชื่อเบบี้มีของนิวไปทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ภารกิจตั้งชื่อเบบี้มีของนิวก็จบลงเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะนิวก็จะมานะคะ ตกแต่งบ้านใหม่ละกัน แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็คือวางอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะมาวาง floor dance นั่นเอง เพื่อจัดปาร์ตี้นะคะ แล้วก็เปิดคลับภายในบ้าน โอ้โห ตอนนี้ก็มีน้องๆแฟนคลับเข้ามาร่วมด้วยกันมากมายนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยแล้วกันนะคะยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่นิวจะมาทำการเปิดคลับภายในบ้านนะคะ อันดับแรกนะคะ นิวก็ต้องไปซื้อ floor dance มานะคะ เพื่อมาทำการอ่าเปิดเธคหรือเปิดผับภายในบ้านนั่นเอง อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไป <laughs> อุ้ยบังกล้องกันหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการซื้อกันนะคะ ไปเลย จะเข้าไปในตัวเมืองกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวเมืองกันนะ ตัวเมืองอยู่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย <laughs> หาที่ออกไม่แวบตอนนี้นิวก็มาอยู่ในเมืองแล้วนะคะ นิวก็จะไปร้านเอ่อเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะ นิวก็จะไปซื้อ floor dance นะคะอ่ารู้สึกว่า MeepCity เนี่ยในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ จะเป็นอ่า อาร์ สิบห้า นะคะ หรือว่าตัวเป็นแบบสามมิติมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ระบบมันคงจะอ่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ระบบมันจะ bug นะคะ ก็เลยกลับไปแก้ไข แต่ว่าเมื่อวานนิวเล่นเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัว อาร์ สิบห้า นะ คือแบบว่ามีความเคลื่อนไหวพลิ้วไหวแล้วก็สามมิติมากกว่านี้นะ เดี๋ยวเราต้องรอนะ เดี๋ยวนิวจะมารีวิวให้ดูกันว่า อาร์ สิบห้า เป็นยังไง โอเค เดี๋ยวนิวจะไปซื้อ floor dance กันเลย ช่วยเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวนิวก็ไปเลย สวัสดีคุณดัมมี่ สวัสดีครับคุณนิว วันนี้คุณนิวเอาอะไรหรอครับ วันนี้จะมาซื้อ floor dance นะคะ โอเคครับ เลือกเลยครับคุณนิว โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเลือก floor dance กันนี่ ก็คือต้องเป็นแบบอ่า plus นะคะ หรือว่า วี ไอ พี นิดนึงนะคะ ถึงจะซื้อได้ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาซื้อกัน โอ้โห พิซซ่าต้องห้าร้อยเหรียญ คือแพงมาก ตอนนี้นิวมี floor dance อยู่ประมาณหนึ่งอันนะคะ ที่ซื้อไว้แล้ว ก็เดี๋ยวจะมาซื้ออีกสักสามอันแล้วกันนะคะ โอเค ไปเลยค่ะ ตอนนี้จึ๊บจัดไป นี่ โอเค อ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้นิวก็ซื้อมาแล้วนะคะสามอันโอ้โหเหลือตังค์สองพันเลยอ่าแล้วก็ต่อมานะคะ เราจะมาซื้อพิซซ่ากันดีกว่านะคะ พิซซ่าเพื่อเอาไว้ไปประดับตกแต่งในงานปาร์ตี้หรือว่าอ่า dance club ของเรา dance club home แล้วกันนะ <laughs> ภายในบ้านนั่นเองนะคะอ่ะซื้อสักสองชิ้นแล้วกันนะโอเคโอเคค่ะนิวก็ได้ซื้อพิซซ่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าต่อไปนะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะวิทยุนั่นเอง วิทยุเนี่ยสำหรับเอาไปเปิดในบ้านแล้วกันนะเดี๋ยวนิวขอซื้อไปสักตัวหนึ่งแล้วกันเพราะว่าแค่ตัวเดียวเนี่ยก็ดังสนั่นหวั่นไหวแล้วนะ <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายดายมากนะคะ ในการที่เราจะไปเปิดคลับในบ้านกัน โอเค เดี๋ยวนี้จะไปบ้านแล้วกันนะ โอ้ยน้องๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเล่นด้วยนะคะ ที่มีอยู่ตรงนี้นะ พี่นิวมันเยอะเหลือเกินนะพี่นิวก็อ่านไม่หมดเว้ย <laughs> โอเค ไปไปบ้านกันนะคะ ทุกคนตอนนี้นิวก็มาอยู่ที่บ้านของนิวแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ dance club home ภายในบ้านกัน ไปกันเลยค่ะ ไม่รอช้าช่วยเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ โอ้โห มีคนมาอยู่ในบ้านเราด้วยนะคะยินดีต้อนรับน้องโดนัทหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่จำได้เลยเนี่ย โอเค โอ้ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เข้ามากันเต็มมากมายเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะทำการอ่าสร้างแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวขอขยับขยายพื้นที่ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราจะต้องวางอ่า floor dance ของเรานั่นเอง อ่ะ มาเลยค่ะ ปึ๊บ จัดเข้าไป ช่วยแอปมาแล้ว เดี๋ยวนี้นิวขอขยับโซฟาไปไว้ข้างในในก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาวางอ่า floor dance กัน มันจะไม่พอพื้นที่จะไม่พอนะคะ โอเค ขยับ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  ขยับค่อยๆขยับบางทีก็รู้สึกว่าจะขยับยากเกินไป <laughs> อึ๊บโอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวขยับของเอ่อเก้าอี้แชร์บอลมาตรงนี้อ่าโอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอเค ต่อมานะ เดี๋ยวโอ้เอาเบบี้มีไว้ดีๆก่อนอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคฮู้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอ่า floor dance กัน เดี๋ยวขอเอานี้ออกแล้วกันไออันนี้ขยับขยายมาตรงนี้หน่อยนะคะ เพื่อว่าจะเป็นเสา floor dance ของเรา โอเค ตรงนี้มาตรงนี้ ขยับมาเลย โอ้โห แล้วก็ตรงนี้ โอ้รู้สึกว่าติดอ่างน้ำอ่างน้ำอ่างน้ำไว้ตรงไหนดี ตรงนี้กัน ตรงเสานี้แล้วกันนะคะ ไม่ต้องเท่ากันก็ได้ <laughs> โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเสามันเท่ากันหรือเปล่านะ โอ้เสาไม่เท่ากัน โอเค วางให้เท่ากัน โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ จะเท่ากันแล้วนะ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นก่อนว่าเท่ากันหรือเปล่า โอ้ฝั่งนู้นมีความเอียงเล็กน้อย โอเค แป๊บนึงนะชึบเดี๋ยวขอตกแต่งบ้านแป๊บนึงนะคะน้องๆขา โอเค อันนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำของเรานั่นเองนะคะอ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็วางเสาเรียบร้อยแล้วเนาะ ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ต่อมาเดี๋ยวนี้จะมาวางอ่ะ floor dance ของเรากันนะ วางไปเลย โอเคมาแล้ว floor dance ของเราอยู่ตรงข้างหลังนี้นะคะ ก็ <laughs> ยังไม่ทันจะวางหมดเลยมากันเต็มเลยเนี่ย โอเค จะวางสักสี่สี่ฟอร์นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆขยับขยับขยับเข้ามาแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็ เอ้ย อันนี้มันมันมันไม่เท่ากันวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะวางให้เท่ากันก่อนแล้วกัน โอเค เท่ากันแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห สวยงามมากมายอลังการนะคะ วางไปแล้วสองฟอร์ เหลืออีกสองฟอร์จะพอไหมเนี่ยอ่ะขอพื้นที่หน่อย ขอพื้นที่หน่อยทุกคน โอเคค่ะ เรียบร้อย แต่ว่ารู้สึกว่าจะต้องขยับอ่างน้ำออกไปนะ อ่า แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งเข้ามา โอเคมาละสี่อันสี่อันสี่อันโปะเข้าไป โอ้โห เรียบร้อย สวยงามอลังการมากๆนะคะ อันนี้เราก็ได้ floor dance ของเรามาเรียบร้อยละ เดี๋ยวขอเอานี้ไว้ตรงนี้ก่อนได้ เออ นี่นี่ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นใครใครแบบว่าเต้นแล้วแบบเหงื่อออกหรือว่าอยากอาบน้ำก็มาแช่ตรงอ่างน้ำนี้ได้เลยนะ นี่ค่ะแล้วก็ได้มาแล้วนะคะ floor dance ของเรา โอ้โห ใหญ่มาก อลังการมากๆเลยยูฮูว้าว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 โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวนิวขอเอาลำโพงออกมาก่อนแล้ว โอเค เดี๋ยวจะเอาลำโพงออกมาแล้วกันนะคะลำโพงลำโพงนี่ลำโพงไว้ตรงนี้เลย ช่วยโอเค ได้ลำโพงมันเรียบร้อยแล้วนะ ก็ต่อไปก็จะเป็นอะไรพิซซ่า พิซซ่าเนี่ยเดี๋ยวเอาวางไว้บนโซฟาแล้วกัน พิซซ่าก็เอาวางไว้บนโซฟา โซฟา โซฟา ตรงนี้ทำไมตัวของนิวมันโปร่งแสงอย่างนี้เลย โอเค เอาพิซซ่าวางไว้ตรงโซฟานะคะ พิซซ่า ใครจะกินก็กินเลยนะ เชิญกินตามสบายแล้วกันนะคะ มันวางบนโซฟาไม่ได้อะมันต้องวางบนโต๊ะ วางไว้ตรงไหนดีวะ วางไว้ตรงหน้าทีวีได้ไหมเออ ตรงนี้แล้วกันนะ ใครอยากกินก็มากินแล้วกันนะ นี่มีมีพิซซ่าให้กินด้วยนะ โอเค พิซซ่า อีกอันหนึ่งอันหนึ่งเอ้ยนี่ ใครอยากกินก็มากินเลย พี่นิวแจกฟรีนะ กินได้ตลอดเป็นบุฟเฟ่พิซซ่านะคะ refill ได้นะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเอ่อ floor dance หรือว่าเปิดคลับภายในบ้านของนิวนั่นเอง สุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็นี่ไงพิซซ่า เดี๋ยวไปดูพิซซ่าก่อน นี่พิซซ่านะ สามารถหยิบมากินได้ด้วยนะ ใครอยากกินก็กินเลย พี่นิวแจกตามสบายนะคะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเพลงดิ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาดูวิทยุของเรานะคะ ก็ถ้าเกิดเราจะซื้อเพลงที่มันเต็มๆเนี่ย หรือว่าเพลงมันๆเนี่ย เราต้องจ่ายด้วยการสองร้อยดอลลาร์ คือแบบต้องจ่ายตังค่าเพลงเหรอเนี่ย โอ้โห แต่ว่ามันก็จะมีเพลงฟรีมาให้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเพลงไม่มันน่ะ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็เปิดชิวๆไปนะคะใน dance ของเรา เดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะเปิดเพลงมันๆของพี่นิวเองแล้วกันนะ โอเค ทุกคนมาร่วม dance กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอกินพิซซ่าก่อนแล้วกันนะทุกคน โอ้โห อ่ำอ่ำอ่ำโอ้โห พิซซ่าอร่อยมากๆเลยจู้อ่ำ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 ว้าวโอ้ยกินหมดแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็จะมา dance กันเองนะคะ เดี๋ยวพี่นิวจะเปิดเพลงของพี่นิวเองแล้วกัน มา dance กันเลยยูฮูชอชอวู้ทุกคนมา dance กันแล้วยูฮูทุกคนตาตา โอ้โหโอเคเดี๋ยวจะลองท่าแบบว่าหมุนตัวจ้อจ้อจ้อวู้วู้สุดยอดทุกคนจ้อจ้อจุ๊บดู พี่นิวอะผมเวียนหัวค่อยๆอะโอ้ยท่านี้มันมากเลยเหมียวจ้ากเจ้ย เจ้า ว้าวว้าวว้าวสุดยอดสุดยอดโอ้โหทุกคนทำท่านี้ก็หมดเลยทุกคนเลยนะคะโอ้โหจริงๆโอ้โห สุดยอดนะคะทุกคนพร้อมใจกันมาก <laughs> เอาลองหรือลองเปลี่ยนท่าแล้วกันนะ เปลี่ยนท่าโอ้โหโอ้โหไม่เห็นตัวเองเลยโอเคนี่ท่าแบบว่าโบราณมากนะคะจ้าจ้าจ้า โอ้โห ทุกคนมันไหมล่ะจ๊ะมันค่ะมันมากๆเลยค่ะมันครับผมโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนท่าก่อนเปลี่ยนท่าโอ้จุโอ้จุโอ้จุโอ้โหท่านี้ก็แบบว่ายุคเก้าสิบเลยนะเนี่ยโคตรเก่าอ่ะ <laughs> วู้ วู้ นี่ค่ะนิวก็เปิดผับในบ้านของตัวเองนะคะแบบสุดยอดมากๆเลยมีพิซซ่าต้อนรับทุกคนด้วยนะคะถ้าใครอยากเข้ามาแจมมาเข้ามาได้เลยนะคะโอ้โห เอาเฮ้ยนักเรียนมาเต้นเข้าผับได้ยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ย <laughs> มีนักเรียนมาเข้าผับมันได้เหรออายุไม่ถึงสิบแปดเลยเนี่ยกางเกงยังขาสั้นอยู่เลยโอเคปุ๊บโอเควู้วู้ วู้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  ทุกคนมา dance กันโอ้มันมากเลยนะคะสุดยอดสุดยอดสุดยอดวู้ ว้าวโอ้เจ้าโอ้เจ้า วู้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  นี่ชอบท่านี้นี่โอ้โหท่านี้แบบว่าเหมือนจะไปจ็อกกิ้งยังไงชอบกล <laughs> ท่านี้เหมือนแบบตัวไปจ็อกกิ้งนะโอ้เจ้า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 ท่านี้สามารถบริหารทั้งได้ขาแล้วก็แขนนะคะแขนเอาจับแก้มนะคะแล้วก็ขาทำยกขึ้นยกลง <laughs> นี่แบบท่านี้แบบเท่มากๆเลยอะโอ้เจ้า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  ชอบมากเลยท่านี้แต่ว่าท่านี้นิวจะแบบว่าชอบเต้นเป็นพิเศษนะคือท่าตีลังกาหมุนรอบตัวนั่นเองโอ้โหท่านี้พี่นิวว่าผมไม่ชอบท่านี้นะมันเวียนหัว อ้าวเดี๋ยวชักก็ลงมาจากไหล่พี่นิวสิไม่ลงไม่ลงเอาก็แล้วแต่นะ โอเคค่ะตอนนี้ <laughs> แบบมันมากเลยจูฮู ยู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  ว้าวโอ้โหทุกคนมา dance มา dance กัน รู้สึกว่าตัวเองแก่มากเลยนะคะเนี่ยเต้นไปเต้นมารู้สึกเหนื่อยแต่ว่าไปแช่น้ำดีกว่าอุ้ยชูอ๋อเย็นสบายจริงๆเลยโอ้ย ลงเต็มอ่างเลย ทุกคนใจเย็นลงเต็มอ่างอ่างมันรับได้แค่สองสามคนเท่านั้นโอ้ อ่างมันเล็กไปนะไม่ใช่ใหญ่ๆเนี่ยมันลงกันเต็มอ่างเลยอะโอเค โอ้ตอนนี้ก็มันมากเลยนะคะจูฮูจูฮู วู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  โอเคค่ะวันนี้นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ได้มาตั้งชื่อเบบี้มีฟของนิวนะคะแล้วก็ได้มาสร้างอ่า dance club ภายในบ้านนั่นเองก็โอ้โหสวยงามมากๆแล้วก็สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะอ่าก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามาเล่นด้วยนะคะเข้ามาร่วมกันอ่าทำปาร์ตี้นี้ให้สมบูรณ์นะคะไปแล้วค่ะวันนี้พี่นิวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับ MeepCity ได้ใหม่ใน part หน้านะคะบ๊ายบายยูฮู ว้าวว้าว กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะบ๊ายบายจ้า เดี๋ยวขอตัวไปเต้นกับน้องๆก่อนละกันนะโอ้โห มันจริงๆเลย เดี๋ยวขอท่านี้ก่อนละกันนะท่านี้เป็นท่าฮิตของพี่นิวนะโอ้โจโอ้โจโอ้โจโอ้ยพี่นี่ผมเวียนหัวคะเนี่ยเต้นอะไรกันนักหนาท่านี้